เคยสังเกตกันไหมครับว่าเวลาเราไปงานศพของคนไทย เรามักจะเห็นของบางอย่างที่ดูแล้ว เอ๊ะ มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง อย่างเช่น น้ำมะพร้าว เหรียญ หรือว่าหวี ของที่ดูธรรมดาสุดๆ เหล่านี้ จริง ๆ แล้วกลับมีความหมายที่ลึกซึ้งมากๆ ซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาไขปริศนาเบื้องหลังวัตถุแห่งการเปลี่ยนผ่านนี้ด้วยกันครับ ใช่เลยครับคำถามตั้งต้นของเราก็คือทำไมต้องเป็น 3 สิ่งนี้ น้ำมะพร้าว เหรียญ แล้วก็หวี ดูเผินๆนี่มันไม่น่าจะเกี่ยวกันได้เลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อหรือเปล่าว่าในพิธีศพของไทย ของ 3 สิ่งนี้แหละ คือหัวใจของคำสอนเชิงปรัชญาที่ลึกซึ้งมาก เราจะมาค่อยๆ ไขความลับเบื้องหลังของแต่ละชิ้นไปพร้อม ๆ กันเลยครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกทีละอย่างนะฮะ เรามาถอยออกมาดูภาพใหญ่กันนิดนึงก่อน คือไม่ว่าจะวัฒนธรรมไหนในโลกเนี่ย พิธีศพก็คือสิ่งที่เรียกว่าพิธีกรรมแห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุดของชีวิต แต่ในบริบทพุทธศาสนาแบบไทยเรา มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นครับ พิธีกรรมเหล่านี้เป็นเหมือนปริศนาธรรม หรือเป็นบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในสัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อสอนให้คนเป็นได้เข้าใจสัจธรรมของชีวิตนั่นเอง เอาละครับ มาเริ่มกันเลย ปริศนาชิ้นแรก น้ำมะพร้าว ในพิธีศพของไทยเนี่ยจะมีขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญมาก ก็คือการใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้าผู้ล่วงลับเป็นครั้งสุดท้ายคำถามคือทำไมต้องเป็นน้ำมะพร้าวด้วยล่ะ น้ำเปล่าสะอาดสะอาดไม่ได้หรอคำตอบมันซ่อนอยู่ใน keyword คำเดียวเลยครับ นั่นก็คือคำว่า ความบริสุทธิ์ ทีนี้ตรรกะเบื้องหลังนี่น่าสนใจมากเลยครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะฮะ ลูกมะพร้าวเนี่ยมันมีเปลือกแข็ง มีกาบ มีกะลา หุ้มแล้วหุ้มอีกหลายชั้นเลยใช่ไหมครับ นั่นแปลว่าน้ำที่อยู่ข้างในเนี่ยมันไม่เคยสัมผัสกับโลกภายนอกเลย บริสุทธิ์แบบสุดๆ แล้วความบริสุทธิ์ทางกายภาพที่มันสมบูรณ์แบบขนาดนี้แหละครับ ที่ถูกหยิบมาใช้เป็นสัญลักษณ์แทนความบริสุทธิ์ทางจิตวิญญาณ เขาเชื่อกันว่าการล้างหน้าด้วยน้ำมะพร้าวจะช่วยชำระล้างการกระทำที่ไม่ดีในอดีตของผู้ตายออกไปได้ ใช่เลยครับ ไอ้การกระทำที่ไม่ดีที่ว่าเนี่ยก็คืออกุศลกรรมนั่นเอง ตามความเชื่อทางพุทธศาสนา พิธีกรรมนี้ทำขึ้นก็เพื่อช่วยเคลียร์จิตใจของผู้ล่วงลับให้ผ่องใส ปราศจากมลทิน เพื่อให้พร้อมสำหรับการเดินทางครั้งสุดท้ายไปสู่ภพภูมิที่ดีต่อไป เหมือนเป็นการส่งท้ายให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นแหละครับ ไปต่อกันที่ปริศนาชิ้นที่ 2 ครับ เหรียญหรือที่เรารู้จักกันในชื่อเงินปากผี ที่จะถูกใส่ไว้ในปากของผู้ตายนั่นเอง คือหลายคนอาจจะคุ้นๆหรือเคยได้ยินมาว่า นี่คือค่าเดินทางไปสู่โลกหน้า แต่ในบริบทของไทย ความหมายของเหรียญนี้นะครับ อาจจะตรงกันข้ามกับที่เราคิดแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้ และนี่แหละครับคือจุดพีคของคำสอนนี้ คือไอ้เหรียญในปากเนี่ยนะฮะ มันไม่ได้มีไว้ให้คนตายเอาไปใช้ แต่มีไว้สอนคนเป็นต่างหาก มันคือเครื่องเตือนสติแบบกระแทกใจเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่เราหามาทั้งชีวิต ต่อให้มีมากแค่ไหน ก็เอาไปได้แม้แต่สลึงเดียวครับ เห็นไหมครับ นี่แหละคือปริศนาธรรมของจริงเลย แค่เหรียญเหรียญเดียวในปากคนตายเนี่ย กลายเป็นเครื่องมือสอนธรรมะที่แบบโห ทรงพลังสุดๆ ว่าด้วยเรื่องความไม่ยึดติดในวัตถุสิ่งของ เป็นการเตือนสติให้เราเห็นว่าสิ่งเดียวที่จะติดตัวเราไปได้จริงๆเนี่ยมีแค่กรรมดีกับกรรมชั่วที่เราทำไว้เท่านั้นเอง แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องเหรียญเนี่ยยังไม่จบแค่นี้นะครับ ที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ ไอ้พิธีกรรมที่เหมือนกันเป๊ะๆเนี่ยดันไปโผล่ในอารยธรรมกรีกโบราณด้วย แต่ความหมายและเหตุผลนี่สิ เรียกได้ว่าอยู่คนละขั้วกับของไทยเลยครับ เราจะเห็นความแตกต่างที่น่าสนใจมากจากตรงนี้เลย ในขณะที่เหรียญของไทยคือปริศนาธรรม เพื่อสอนเรื่องการปล่อยวาง แต่สำหรับชาวกรีกโบราณ เหรียญนี้คือค่าจ้างที่ต้องจ่ายกันจริง ๆ ครับ เป็นการทำธุรกรรมเพื่อการเดินทางในโลกหลังความตายอย่างแท้จริงเลย ในตำนานกรีกเนี่ยนะฮะเขาเชื่อว่ามีคนพายเรือชื่อคารอน ที่จะพาดดวงวิญญาณข้ามแม่น้ำไปสู่ดินแดนแห่งความตาย และเหรียญนี้ก็คือค่าจ้างให้คารอนนั่นแหละครับ ถ้าไม่มีเงินจ่ายก็อดข้ามนะฮะ ต้องเร่ร่อนอยู่ริมฝั่งไปอีกเป็นร้อยปีเลยทีเดียว จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของการเดินทางเชิงกายภาพ และการจ่ายเงินซื้อบริการกันตรงๆ ซึ่งต่างจากของไทยลิบลับเลยที่เน้นเรื่องปรัชญาล้วนๆ โอเค และแล้วก็มาถึงปริศนาชิ้นสุดท้ายของเราครับ นั่นก็คือ หวีที่หัก พิธีกรรมที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายมากๆเลยนะ ก็แค่หวีผมให้ผู้ล่วงลับเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็หักหวีนั้นทิ้งไป แต่การกระทำง่ายๆแค่นี้แหละครับ กลับซ่อนความหมายที่หนักแน่นมากๆ เกี่ยวกับการสิ้นสุด และการตัดขาดอย่างสมบูรณ์ ในธรรมเนียมไทยเราเนี่ย การหักหวีมันคือสัญลักษณ์ที่ส่งพลังมาก มันเหมือนเป็นการประกาศก้องเลยว่า จบแล้วนะ การเดินทางในภพชาตินี้ได้จบลงแล้ว ความกังวลเรื่องความสวยความงาม ความห่วงใยในรูปลักษณ์ภายนอก หรือความผูกพันกับสิ่งของต่างๆ มันไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว นี่คือการตัดขาดจากทางโลกโดยสมบูรณ์ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ในวัฒนธรรมไทย เพราะเช่นเดียวกับเหรียญ พิธีกรรมการหักหวีก็ปรากฏในวัฒนธรรมอื่นด้วย แต่ความหมายก็ต่างกันคนละขั้วอีกแล้ว <laughs> คือของไทยเราในเรื่องการปลดปล่อยทางจิตวิญญาณของคนคนเดียวนะครับ แต่ในธรรมเนียมจีนกวางตุ้ง การหักหวีกลับเป็นเรื่องของสัญญาทางสังคมครับ นั่นคือการยุติพันธะการสมรส หรือพูดง่ายๆก็คือ การหย่ากับคนตายนั่นเอง พิธีกรรมนี้เขาเรียกว่าเฟินซูครับ มีเป้าหมายเพื่อแยกผู้ตายหรือหยินออกจากคู่ครองที่ยังมีชีวิตอยู่หรือหยางอย่างเป็นทางการ เพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณของผู้ตายยังมาผูกพันหรือรบกวนการใช้ชีวิตของคนที่ยังอยู่ เป็นการทำลายพันธะให้ทั้งสองฝ่ายเป็นอิสระจากกันอย่างแท้จริง พอเราเอาปริศนาทั้ง 3 ชิ้นมาต่อกัน ทั้งน้ำมะพร้าว เหรียญและหวี เราจะเริ่มเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นและชัดเจนมากๆเลยครับ คือไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมไหนในโลก สุดท้ายแล้วมนุษย์เราก็พยายามใช้ของง่ายๆ ของใกล้ตัวนี่แหละ เพื่อหาคำตอบให้กับคำถามที่มันยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นก็คือคำถามเกี่ยวกับชีวิต ความตายและความหมายของทั้งหมดนี้ งั้นเรามาสรุปหัวใจสำคัญของปริศนาธรรมทั้ง 3 ข้อนี้กันอีกทีนะฮะ น้ำมะพร้าว สอนเราเรื่องการแสวงหาความบริสุทธิ์สูงสุดทางจิตวิญญาณ เหรียญสอนเราเรื่องภาพลวงตาของความมั่งคั่ง และหวีที่หัก สอนเราเรื่องการสิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ของการมีตัวตนในทางโลก ทั้งหมดนี้แหละครับ คือภูมิปัญญาที่ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านพิธีกรรมง่ายๆ นี่เอง และนี่คือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมไหน มนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะใช้ของที่จับต้องได้ เพื่อทำความเข้าใจแนวคิดที่จับต้องไม่ได้ และน่ากลัวอย่างความตาย วัตถุเหล่านี้เลยกลายเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมโลกของคนเป็นเข้ากับปริศนาแห่งความตาย ช่วยให้เราจัดการกับความสูญเสีย และค้นหาความหมายในท้ายที่สุด เรื่องราวทั้งหมดนี้อาจทำให้เราต้องกลับมาลองมองรอบๆตัวเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะ แล้วในชีวิตของเราล่ะ มีของธรรมดาธรรมดาชิ้นไหนไหมที่มันมีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่ อาจจะเป็นของที่ดูไม่มีราคาค่างวด แต่เชื่อมโยงกับความทรงจำคำสอนหรือใครสักคนที่เราคิดถึง เพราะบางทีบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ก็อาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งของที่เรียบง่ายที่สุดแบบนี้ก็ได้ครับ